Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเป็น Mega Moto ครับ
ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดต้องบอกเลยว่าเอาของถูกมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้ว
ใช่ครับผม
รอบที่แล้วจะเป็น W124 คันนู้นจะเป็น 230e 99,000 ปิดไปแล้ว
หนึ่ง ใช่ ครับผม
วันเดียว
วันเดียวใช่
วันนี้ก็จัดให้ถูกๆแต่ต้องบอกว่าคันนี้มันมีความพิเศษ
อ่า ใช่ครับ
พบกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Benz นะครับ W124 คันนี้จะเป็นรหัสฟังดีๆนะ 300e นะครับรถเป็นปี
ใช่
1991 มันไม่ธรรมดา
อ่า
นะครับรถคันนี้เป็นตัวนอกนำเข้าสเปคอังกฤษ
ครับ
เบาะผ้า
ผ้า
นะครับมีซันรูฟอีก
อ่า
ซันรูฟใช้งานได้ปกตินะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องสำหรับคุณผู้ชมอีกท่านอีกกลุ่มหนึ่งที่อยากได้รถติดแก๊ส
อืม
ประหยัดน้ำมัน
ครับผม
ก็จัดให้
ครับ
ค่าติดแก๊สมาโอ้โหนี่ถ้าเกิดไม่ติดแก๊สนะคันนี้ผมขึ้นราคาจนแบบ
แน่นอนฮะ
สุดแน่นอนแต่วันนี้จัดให้คุณผู้ชมโคตรถูกดูให้จบคลิปก็พอ
ใช่ครับ มาฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะฮะจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้า
ครับ
W124 คันงามคันนี้ดีกว่านะแต่ก่อนอื่นผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะฮะว่าคันนี้นะลูกค้าขับจากอุดรมาให้เราถึงเต็นท์ที่กรุงเทพนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นทางยาวคือผมการันตีพิสูจน์ให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะฮะว่ารถเราขับได้จริงทุกคันนะทางไกลนะ
ครับ ทางยาวมาเลยนะ พิสูจน์มาให้เรียบร้อย ใช่ครับ ครับ
ฮะขออนุญาตดูข้างหน้าเลยฮะ
ครับผมข้างหน้านี่นะครับโลโก้ดาวลอยสภาพสวยงามเลยนะเงาวับเลยนะครับโลโก้เป็นเล็กๆนี้ก็สภาพสวยงามเช่นกันนะ
ครับ ครับผม
กระจังหน้าโครเมียมนี่เส้นเงาวับนะครับพลาสติกไม่หักฟันหล่อนะ
ครับ
สิ่งที่ผมชอบกับเจ้าคันนี้มากเลยคือเขาเป็นทะเบียนหมวดเก่านะ
ป้ายทะเบียน
เป็นหมวดเก่าคือตรงปีวันนะวันที่เขาจดเลยนะและที่สำคัญคือเป็นป้ายขอสอแท้ด้วยนะ
อืม ครับผม
บอกเลยนะห้ามหายนะเพราะว่าถ้าหายปุ๊บเลขคู่นี้จะเปลี่ยนไปเลยทันทีนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ฮะ
เลนไฟหน้ายังถือว่าสภาพสวยอยู่นะครับ reflector ในก็ยังสวยอยู่นะ
ครับ
ตรงนี้มีตัวปัดหิมะมาให้ด้วยนะครับ
ครับผม
คิ้วโครเมียมใต้ไฟนี่เงาวับสวยงามเลยนะครับไฟมุมส้มนี่สวยงามเช่นกัน
ครับผมมาถึงด้านสีตัวถังกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะสีทองเหนียวซับมาอีกแล้วนะคุณผู้ชมฮะสีสันสวยรอบคันมีตำหนิการใช้งานบ้างเล็กน้อยคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ ใช่ครับแล้วล้ออันนี้เป็นล้อลายโรนินเซอร์นะแต่ว่าอาจจะมีสีลอกบ้างอันนี้ไปเก็บบอกเลยว่าไม่แพงนะพอเก็บมานี่สภาพสวยแน่นอนครับ
ครับ แล้วคุณได้อะไรมาได้แม็กที่มันตรงยุคตรงปีตรงรุ่นโรเลนเซอร์นี่แพงมากนะสมัยก่อนผมบอกเลยนะคุณผู้ชม
ครับ ใช่แล้ว ใช่ครับ และอันนี้เป็นล้อขอบ16ด้วยนะนี่ดอกยางก็ลึกเลยครับผมใช้งานอีกนานครับ
ใช่ ครับผมด้านข้างตัวถังกันบ้างฮะสีทองตัดกับสีอะไรทองเข้มๆเหรอเทาเทาทองทอง
สีเทาอะเทาทองเข้มอะ
อ่ะครับ
ก็สภาพสวยงามนะครับตัวกาบแนบสนิทสวยงามคิ้วโครเมียมนี่เงาวาบเลยครับผม
ใช่ ครับผมเป็นไงฮะอยากจะให้ฟังเสียงกันนะฮะเดิมบางขนาดไหนคุณผู้ชมมาทุกอย่างนะฮะโอ้โหตรงกริปนะเส้นสัน
ใช่แล้วสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างเลยนะคือกระจกเขานี่นะเป็นสีเขียวแบบดูหรูหราดูมีเสน่ห์มากนะแล้วก็ล้อหลังเป็นล้อโรนินเซอร์ขอบ16เช่นกันนะครับล้อตัวย่างดอกยางลึกๆเลยครับ
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับเลนไฟหน้าฝั่งข้างซ้ายก็ยังถือว่าสภาพสวยอยู่นะครับไม่แตกนะแล้วก็ตัวการปัดหิมะนี่ก็ยังอยู่นะครับ
ครับผม
คิ้วโครเมียมใต้ไฟเงาสวยงามไม่บุบนะครับไฟมุมส้มสภาพสวยงามเช่นกันครับ
ครับผมตัวถังด้านข้างฝั่งซ้ายนะฮะเดิมบางแน่นอนนะฮะอย่างที่เราบอกนะสีสันเขามีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ
ไม่น่าเกลียดนะ
ใช่ครับแล้วก็ล้อหน้าเป็นล้อโรนินเซอร์ขอบ16เช่นกันดอกยางก็ยังถือว่าลึกใช้งานได้อยู่ครับ
ครับผมด้านป้ายภาษีกันบ้างฮะ14 พฤศจิกา2565ยังไม่ขาดนะจ๊ะ
ครับนี่
ด้านข้างครับ
ด้านข้างนะครับตัวกาบนี้แนบสนิทสวยงามเช่นกันนะโครเมียมเงาวับเลยและสีที่เป็นสี two-tone นะดูหรูหรานะครับ
ครับผม
กระจกที่ผมบอกเป็นสีอมเขียวนะดูหรูหราสภาพสวยงามเช่นกันนะครับ
ครับผม
เปิดนี่โครเมียมเงาสวยงามนะแล้วตรงนี้ที่เป็นแบบสีดำลมควันนะก็สภาพสวยงามเลยทำให้รถดูหรูยิ่งขึ้นนะครับล้อหลังล้อโรนินเซอร์ขอบ16เช่นกันดอกยางก็ยังใช้งานได้อีกนานเช่นกันครับ
ครับ อีกหนึ่งจุดนะฮะอยากจะให้คุณผู้ชมดูก่อนนะก่อนที่จะมาดูบ้านท้ายนะ
ครับ ครับ
อย่างนี้ผมอธิบายก่อนว่าผมขายตามสภาพนะ
ใช่ครับ
ผมขายตามสภาพแล้วราคาที่ผมเปิดให้รับรองว่าถูกแน่นอน
โอ้โหถูกมาก
อย่างที่เมื่อกี้พี่ก๊อฟบอกแล้วภายในเบาะผ้า
ใช่
หลังคาซันรูฟนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันดูตำหนินิดนึงก่อนครับ
ใช่แล้วครับ ครับผมก็ตรงที่กันชนด้านหลังนะก็จะมีแตกอย่างนี้นะครับแล้วก็นี่ตรงนี้จะหายไปนิดนึงนะ
ครับผม
ซึ่งกันชนอันนี้ถ้าผู้ชมเอาไปทำต่อเนี่ยบอกเลยว่ามันเดี๋ยวนี้มีให้เลือกหลายแบบมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแบบมือสองที่เป็นเชียงกงนะเป็นของแท้เขาหรือว่าแม้กระทั่งเป็นงานไต้หวัน
เปลี่ยนของใหม่
ใช่เป็นของใหม่งานไต้หวันก็จะพลาสติกเหนียวขึ้นอายุการใช้งานมา
ไม่กี่บาทด้วย
นานด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้บอกเลยว่างานพวกนี้บอกเลยว่าทำสวยด้วย
ครับผม
โลโก้ 300e อยู่ครบสวยงามนะครับไฟท้ายนี่เงาไม่มีแตกหักนะครับ
ครับผม
โลโก้เบนซ์สภาพสวยงามเช่นกันครับ
ไฟท้ายฝั่งด้านขวามือผมก็สวยและสมบูรณ์นะคุณผู้ชม
ครับแล้วก็ป้ายทะเบียนด้านหลังผมบอกนะนี่เป็นขอสอแท้เช่นกันนะ
ครับ
ป้ายอาจจะมีลอกบ้างเดี๋ยวนี้มีร้านรับ restore ป้ายเยอะแยะนะให้มันใหม่กริบเหมือนของใหม่ได้เลยนะครับคิ้วด้านล่างนี่สภาพสวยงามนะไม่มีบิดงอนะครับอ่ะห้องสัมภาระกัน
ครับ เป็นไงฮะคุณผู้ชมฮะอย่างที่เราได้บอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะฮะว่าคันนี้นะเดินทางด้วย2ระบบนะฮะ
ครับ ครับ
น้ำมันใช้ได้แก๊สใช้ได้แล้วยิ่งตอนนี้นะฮะเข้ากับสถานการณ์น้ำมันแพงนะคุณผู้ชมฮะคุณดูนะเฉพาะแก๊สนี่เขาติดมาเท่าไหร่แล้วนะฮะ
ใช่แล้ว ใช่ ใช่แล้วต้องบอกว่าแก๊สอันนี้คือเขาติดที่อู่ได้มาตรฐานด้วยนะมีใบวิศวะรับรองมาเลยนะครับแม้กระทั่งการตรวจแก๊สล่าสุดมาก็คือมีการตรวจมาแบบสบายใจได้เลยแน่นอนว่าติดมาได้มาตรฐานแน่นอนนะครับ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ด้านนี้ด้านหลังก็จะมีกล่องของ CD Sony อยู่นี้นะ แล้วก็มีนี่ผ้ายางเดิมนะครับพลาสติกปิดล้ออะไหล่ก็ยังอยู่นะครับแล้วก็นี่ล้ออะไหล่เดิมนะครับแล้วก็ตัวเครื่องมือแม่แรงก็ยังอยู่นะครับ แล้วก็นี้ด้วยสามเหลี่ยมฉุกเฉินก็ยังอยู่นะครับ
มาถึงด้านขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นรหัส M103 นะครับเป็นแบบ 6 สูบเรียง
ครับผม
3,000 ซีซีครับ
ครับผมแล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะอย่างที่เราบอกไปแล้วด้วยนะฮะว่าคันนี้เดินทางด้วย2ระบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบนซินและ
ใช่ครับ
LPG นะแล้วเดินทางไกลได้แน่นอนรับประกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าลูกค้าขับให้เราอย่างที่เราบอกนะเดินทางไกลได้นะไม่ได้ความไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชม
ขับมาให้แล้ว ใช่แล้ว ครับแล้วก็พี่ก๊อฟดูเพจคู่ตัวเขานี้หน่อยนี่6212ที่ผมเช็คมานี่นะครับ6212นี่นะนี่ Code B 300E เป็นสเปคอังกฤษสีภายนอกภายในตรงนะครับอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนี่บรรทัดนี้เลย Electric Sliding Roof ก็คือตัวสลูปไฟฟ้านะนี่นะครับมาจากโรงงานเลย
มาถึงด้านภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายครับ
ครับ ครับแผงประตูฝั่งข้างซ้ายต้องบอกเลยว่าเป็นสีเบจด้วยนะสภาพหนังนี่ถือว่าสวยอยู่เลยนะครับแล้วก็ลายไม้เงาสวยงามเช่นกันตัดกับด้านข้างที่เป็นผ้าบอกเลยว่าผ้าก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับมือเปิดนี่สวยงามเลยแผงด้านล่างนี่ก็ขาวสะอาดอยู่นะครับพี่เบนซ์กระจกหน่อยครับ
กุญแจครับ
อ่ะกุญแจ สักครู่ครับ อ่ะนี่เอาไป
ปึ๊บปึ๊บนะฮะกระจกมองข้างครับ กระจกไฟฟ้าก่อนนะ
ลงครับ
ขึ้นครับผม
ขึ้น
ขออนุญาตลงอีกทีนะฮะคุณผู้ชมครับปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะฮะซ้ายครับ
ครับ
ขวา ขึ้น ลงครับผม
ครับ
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะต่อมานะคุณผู้ชมฮะอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมแล้วนะฮะว่าภายในของเขาเนี่ยเป็นรถนำเข้าเบาะของเขาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเบาะผ้านะฮะคุณผู้ชมฮะผมต้องบอกเลยว่าเบาะสภาพสวยนะคุณผู้ชมลองดูดิ
ใช่ครับ มีคราบบ้างเล็กน้อย
ใช่ครับมันมีคราบเล็กน้อยแต่ว่าคุณได้อะไรรู้ไหมเบาะเดิมแล้วคือหนังไม่ใช่หนัง
ใช่แล้ว ผ้า
เบาะผ้าเขาไม่ขาดนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ได้ด้วยทุกอย่างไม่มีร่นสวยงามนะผมบอกนะมันสวยนะสวยเลยใช่ฮะ
ใช่ครับ ถือว่าสภาพสวยเลยนะ
ต่อมาฮะแดชบอร์ดหรือคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะคุณผู้ชมครับผมเป็นคอนโซลเดิมๆฮะลื่นๆนะฮะสะอาดตามากๆสวยงามจริงๆนะคุณผู้ชมครับ
ครับ ใช่แล้ว ครับ
มาถึงช่องแอร์ก็ยังเป็นของเดิมครับคอนโซลตรงกลางครับคุณผู้ชมครับตัดด้วย trim ลายไม้นะสวยงามมากฮะทุกระบบทุกอย่างเป็นของเดิมครับยกเว้นวิทยุคุณจะได้เป็นโซนี่และเป็นวิทยุเทปนะครับคุณผู้ชมครับผม
ใช่แล้ว
ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติฮะต่างๆครับผมตรงกลางก็มีเท้าแขนแล้วก็มี
และที่เท้าแขนเขานี่ยังใช้งานได้ปกติเลยนะนี่ยังล็อกอยู่นะนี่แข็งปักเลยนะกดปุ่มเอาลงได้เลยพี่ก๊อฟขอนี่ก่อน
ใช่ครับ
อ่ะอยากให้ดูนี่นิดนึง นี่บอกเลยนะว่าเอกสารชุดนี้มีคุณค่ามากนะครับ
ครับผม
อยากให้ดูก็คือตัวนี้เป็นตัวที่เป็นตัว service manual ของเขา book service ในวันนั้นที่ต้องเข้าศูนย์อะไรอย่างนี้นะ
อืม
จะให้ดูว่านี่เลขคัสซีที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะ6212นี่นะ แล้วก็เลขทะเบียนก็คือของคันนี้เลยนะครับ แล้วก็พวกคู่มือก็ยังอยู่นะ แล้วก็มันจะเป็นวันที่รับรถป้ายแดงนะ
ครับผม
เขาจะต้องมีเอกสารแบบเป็นคล้ายๆ พวก รหัสตัวถังรหัสข้างเลขเครื่องอะไรพวกนี้
อืม
part number ของเขาก็นี่นะ
โอ้
6212 ก็ยังอยู่เก็บไว้ให้เลยนะ
ครับผม
นี่แล้วก็พวกคู่มืออะไรพวกนี้ก็ยังอยู่นะครับ นี่เอกสารเขาโหครบมาก
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับแผงประตูฝั่งด้านขวานะ หนังก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับ แล้วได้เป็นสีเบจด้วยนะลายไม้นี่เงาสวยงามเลย
ครับผม
ตัวผ้าด้านข้างก็ยังถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะครับ
ครับผม
ด้านล่างนี่อาจจะมีคราบสกปรกบ้างนะ แต่บอกเลยว่าไม่ได้น่าเกลียดนะ
ครับผม
พี่เบนซ์กระจกไฟฟ้าหน่อยครับ
เฟิร์บเป็นไงฮะโอ้โห ลงอย่างลื่นขึ้นอย่างไวนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตลงอีกทีนะฮะ
ลง ใช่ครับ กระจกคันนี้นะครับ ด้านขวาจะเป็นปรับมือมาจากโรงงานนะเมื่อกี้ฝั่งซ้ายผมก็ลืมแจ้งไปด้วยว่าคันนี้เป็นพวงมาลัยขวา
ใช่ครับ อืม
ก็คือกระจกทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยเป็นสเปคพวงมาลัยขวามาเลยนะ
อืม
ซึ่งด้านขวาเนี่ยเขาจะเป็นกระจกแนวนอนอย่างนี้นะนี่บิดลงบิดขึ้นนี่ซ้ายขวาใช้งานได้ปกติครับ
ครับผมมาถึงเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะผมบอกเลยนะทุกอย่างนะยังเป็นเบาะผ้าแท้เดิมจากโรงงานนะฮะมีตำหนินะฮะคุณผู้ชมครับผมตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับสิ่งที่มันไม่ได้ทำเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนผ้าหรืออะไรมันก็จะไม่ได้ผ้าลายเดิมนะฮะเจ้าของเก่าเขาเน้นรถเดิมๆนะ
ครับ ตรงนี้ ใช่ ใช่ครับ
เขาเลยไม่ได้ทำนะแต่ว่าผมบอกเลยว่าปีกเปิดทุกอย่างทรงยังดีแล้วยังแน่นอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับ
อ่ะมาถึงด้านพวงมาลัยกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหสวยงามนะโดดเด่นด้วยโลโก้แล้วโอ้โหอลังการด้วยลายไม้คุณผู้ชม
สวยมาก ใช่แล้วครับ
โอ้โหเต็มตามากเลยนะพวงมาลัยนะฮะสวยงามนะพวงมาลัยเดิมยังถือว่าสวยอยู่เลยนะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ครับ
ต่อมาที่ด้านไมล์กันบ้างฮะไมล์คันนี้นะฮะวิ่งเพียง 141,505 45 กิโลเท่านั้นฮะร้านเราขายแต่ไมล์นะฮะยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะฮะคุณผู้ชม บนหัวผมกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างแรกที่ผมจะให้ดูก่อนนะฮะคุณผู้ชมก็คือตรงไฟตรงกลางนะผมเปิดมานะครับติดทั้ง2ดวงนะคุณผู้ชมครับขออนุญาตปิดนิดนึงนะฮะบังแดดครับคุณผู้ชมครับบังแดดนี่นะฮะเปิดมามีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าติดนะฮะคุณผู้ชมครับฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างฮะคุณผู้ชมเปิดมาครับมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้าติดนะฮะคุณผู้ชม
ครับ ใช่ครับ
แล้วอีกหนึ่ง option นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
บอกเลยว่าเฟี้ยวมาก
บนหัวผมเนี่ยคุณดูนะ โอ้โห
นี่แล้วบอกคือมันใช้งานได้ดีด้วยนะดูดิลื่นปลื้ดเลย
คุณดูรางนี่แล้วก็คุณดูนะซันรูฟใหญ่ๆแบบนี้นะโอ้โหสุดยอดแล้วคุณจะหาได้จากที่ไหนกับราคาที่จะเปิดให้ตอนท้ายเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ แล้วคือผมชอบมากเลยนะเสน่ห์ของเขาคือในณวันนี้มันไม่มีแล้วนะรถที่ใช้เป็นซันรูฟหลังคาที่เป็นเหล็กแบบนี้นะเพราะเขากลายเป็นกระจกกันไปหมดแล้ว
ใช่ ครับผม ถูกต้องฮะ
นี่พี่เบนซ์เอาขึ้นด้วยเอาขึ้นด้วย
ลืม
นี่ดูละกระดก
เป็นไง
ลื่นปลื้ดเลย
ทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์นะ
ใช่แล้วขอไปก็อีกอย่างหนึ่งด้วยนี่อยากจะบอกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาเพิ่งไปถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องเฟืองท้ายมาเลยนะ
อืม อืม
ก็คือเพิ่งใช้มาได้ประมาณสักเกือบ 5,000 โลก็ยังเหลือ
ครับ
5,000 โลนะก็ผู้ชมได้ไปก็ยังไม่ต้องถ่ายก็ได้
ครับผม มาถึงห้องโดยสารแถว 2 ด้านหลังนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างขวาฮะ
ครับแผงประตูด้านหลังก็เป็นสีเบจเช่นกันนะสภาพหนังนี่คือสวยงามเลยนะครับลายไม้นี่เงาว้าบสวยงามเลยไม่มีแตกหักลายงาเลยนะครับ ตัวเบาะผ้านี่สภาพสวยงามเช่นกันนะแผงด้านล่างอาจจะมีคราบนิดๆนะครับแต่ว่าไม่น่าเกลียดนะที่คีบุรีนี่ยังใช้งานได้ปกตินะครับกระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกติเลยครับ
มาฮะคุณผู้ชมฮะมาดูแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์นะหนังทุกอย่างนะคุณผู้ชมครับทิมลายไม้สวยงามมากนะผ้าไม่ขาดนะฮะกำมะหยี่ด้านล่างนะฮะไม่ขาดนะอาจจะมีคราบดำๆบ้างเล็กน้อยนะอย่างที่ผมบอกนะคุณผู้ชมว่าผมขายตามสภาพนะคุณผู้ชมครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่สภาพไม่ดีนะสภาพดีคุณผู้ชมฮะ
ครับ ใช่ครับ โหถือว่าดีเลยนะ
แล้วก็ที่เขียบบุหรี่ตรงนี้อยู่แล้วใช้งานได้นะฮะ
ครับ
ต่อมาที่ระบบไฟฟ้าฮะคุณดูดิ
โหลื่นปลื้ด
ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทั้งคันนะคุณดูเป็นไงลงอย่างลื่นขึ้นอย่างไวนะคุณผู้ชมฮะมาดูเบาะนั่งด้านหลังกันบ้างนี่ เบาะผ้าแท้ๆนะฮะลายแบบนี้นะคุณผู้ชมครับสวยงามนะไม่ขาดนะได้ด้วยทุกอย่างสวยงามไม่มีล้นนะคุณผู้ชมครับทั้งเบาะนั่งแล้วพนักพิงนี่
ใช่ครับ
แผ่นมาดูด้านหลังฮะยังมีหัวหมอนอีกนะฮะซึ่งมันจะต้องใช้งานได้สิฮะ
นี่ไงเด้งๆเลย
เป็นไงคุณผู้ชมฮะเอาลงได้นะฮะคุณผู้ชมครับแล้วตรงกลางของเขานี่เป็นไง
ครับ
ดึงออกมาครับคุณดูดิเท้าแขนนะสวยๆอยู่เลยนี่
หัวฟูนุ่มมากนะ
ใช่ครับ
ทดลองขับจริงนะครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในเจ้า W124
ครับ
รถตัวนอก Code B E 300
300e
เอ้ย 300E ใช่
ครับผม
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าเอา feel ผมนั่งก่อนนะ
อืม
ครับ
ช่วงล่างโคตรดี
อืม
สำหรับ feel คนนั่งนะ
อืม
แล้วดูภายในเธอดิ
เนี่ยสวยงามนะ
สวยงามนะ
กับราคาที่ผมจะเปิดนะ ผมบอกเลยว่าว้าว
นี่แล้วอยากจะบอกว่าเครื่องเล่นโซนี่อันเนี้ยเขาใช้ได้นะ
ครับ
นี่กดให้ชมนี่เป็น FM นะ คือมันยังใช้ได้เลยนะ เนี่ย
นี่
แล้วก็คือตัวที่เราเปิดให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยตัว CD changer ด้านหลังนะมันก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นที่
อ่า
อ๋
changer ด้านหลัง
อ อ๋อ
อ่า
แล้วเรากดเทปมันก็จะเล่นเทปข้างหน้า
อ่า
ก็คือมันก็ยังใช้ได้เนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
เฟี้ยวนะ แล้วคือเขามีรีโมทด้วยแต่ว่าน่าจะทานหมดแหละผมลองกดแล้วมันใช้ไม่ได้
ดูดิ
ใช่ฮะ
โอ้โหรีโมทอันเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
เนี่ยแต่มีรีโมท เนี่ยตรงยุคตรงรุ่น
ต้องยกเลยฮะใหญ่ๆก่อน
โอ้โห นี่ดูข้างหลังนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมฮะ โอ้โหสวยงามนะ
นี่ไฟเพดานติดด้วยนะพี่ก๊อฟผมกดจากด้านหน้าไป
ไหน
ด้านหลังด้านหลัง
โอ้โหยังใช้ได้
นี่ นะกดจากด้านหน้า
ดูผ้าหลังคาก็ไม่น่าเกลียดนะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะ
เปิดสลูปดูดิ
เอากระดกก่อนนะนี่กระดกเพื่อระบายอากาศ
ดูดิ กดปุ๊บติดปั๊บอ่ะ
นะ ใช่แล้วเวลาเก็บ
แล้วอย่างลื่นอ่ะ
ผมอยากจะบอกว่ารางมันลื่นมาก
ดูดิ
ใช่
โอ้โห เฟี้ยวอ่ะ
นี่เฟี้ยวมาก
ไม่ต้องไปหาสเปคนี้ราคานี้แล้วนะ ผมบอกเลยว่าไม่มี
ไม่มีแน่นอนหาไม่ได้ครับ
หาไม่ได้หรอกครับ
ใช่หาไม่ได้
จริงนะครับ ใครที่ซื้อไปเป็นเต็นท์ผมบอกเลยยังได้ราคาดี
ใช่
นะครับโหเสียดายถ้าไม่ติดแก๊สนะโดนพี่แล้วน้องเอ้ย
<laughs>
จริงยังบอกพี่เบนซ์เลยโอ้โหเบนซ์บอกจะเอาอีกแล้วเหรอ ไป
เอานะเอานะ
จัดไป นี่วิ่งอะไรน้ำมันหรือแก๊ส
อันนี้น้ำมัน
ไปเลย
แป๊บนึงครับ เมื่อกี้
รถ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 
วิ่งไต่รอบมันเดี๋ยว
เพราะเมื่อกี้เราคาอยู่เกียร์สูงอยู่แป๊บนึงนะ
รถรถรถ
วันนี้รถเยอะจริงฮะ
โอ้โหรถเยอะมาก
เฮ้ยแต่แปลกเขาเรียกว่าแปลกใจมากเลยนะ
โอ้โห ดูดิเสียงเงียบนะ
เออเสียงเงียบมากเลยอ่ะ
เงียบมากอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเงียบเหลือเชื่อเลยอ่ะ
เจ้าของขับมาจากอุดรน่ะ
คือต้องบอกเลยว่าช่วงล่างนี่โอ้โหเงียบเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ใช่ โอ้โห
เนี่ยนั่งอย่างเงี้ย
ดูดิ
แน่นปัก
จัดหน่อยดิจัดได้ไหมได้ไหมวิ่งได้ไหม
เฮ้ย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 
โอ้โหรถเยอะจริงๆว่ะ
นี่มันจะค่อยๆขึ้นเฮ้ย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 คือมันจะสไตล์แบบว่าแบบค่อยๆขึ้นตามในเขาเรียกตามเทคโนโลยีของเครื่องยนต์อะนะมันจะไม่กดปูดปาขนาดนั้นแต่ว่า
ดูดิ ดูนี่ อ่า ใช่
อืม
กล้าบอกเลยว่าคือเวลามันค่อยๆขึ้นเนี่ยพอเวลามันมาแล้วอ่ะด้วยพละกำลังของเครื่องยนต์ 3,000 อ่ะ
อืม
มาแน่มาแล้วมานิ่งๆด้วยเนี่ยอีกทีเนี่ยนะ
ใช่ ดูดิ ดูดิ นี่มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับดูดิขึ้นดูดิ
นี่นะ
โอ้
เห็นไหมฮะ
โอ้โห
นี่นะพอเวลามันมาแล้วมันมาแบบวูบวูบวูบเลยนะ
ดูดิ
โอเค
นี่คือรถเบนซ์ในสมัยนั้นนะครับดูสิ โอ้โห
เฮ้ยมันเงียบมากเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วดูดิดูการเกาะถนนก็ดิโอ้โหเป็นไง
เงียบนะ แล้วนี่วิ่งนี่ไม่ได้ช้านะครับเนี่ย
โอ้โห
นี่เร็วนะ
ดูดิ โอ้โห
โอ้โห เงียบกริบ
เฮ้ย
ช่วงล่างมันไงโอ้โ
โอ้โห
โอ้ช่วงล่างโคตรดีอ่ะ
ห แน่นปากครับ
ร้องเลยอ่ะราคาเนี้ย
โอ้โหผมว่าราคาที่เปิดนี่ถูกไปนะขับได้ขนาดนี้
ใช่ ไม่เป็นไรแบ่งๆกันไปใช้ครับตอนนี้รถเยอะมากเต็มเต็นท์แล้วนะครับ
นี่ดูเข้าโค้งดูเข้าโค้ง นี่เข้าโค้งเนียนๆ
ดูดิ
อีกทีนี่บอกเลยเข้าเนียนกริบ
โอ้โห
ใช้ได้อันนี้ขับมานี่คือน้ำมันนะ
ครบเลย อ่า
เราอยากจะเปลี่ยนเป็นแก๊สเราก็กดปุ่มนี้ ปุ๊บ
เนี่ยสับเป็นแก๊สละ
อันนี้แก๊สขึ้นแดงแล้วแก๊ส
เห็นไหมฮะ
อืม
นะ
นี่วิ่งแก๊สอยู่นะครับ
สับแทบไม่รู้สึกเลย
อืม
ใช่
นะอันนี้ไปแก๊สนะ ก็ค่อยๆขึ้นไปนะนี่
เห็นไหมฮะ คุณผู้ชมใช้ได้ทั้งสองระบบเลย
สองระบบอ่ะ
นะครับ
คือแก๊สก็ไม่สะดุดนะนี่ก็คือกดขึ้นกดขึ้นเหมือนกันนะ
ใช่ ดูดิ โอ้โห
ก็บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยสมบูรณ์กับพละกำลังของเขาเนี่ยผมว่าถือว่ายังสมบูรณ์เลย
อ่า
แล้วก็เนี่ยทั้งแก๊สทั้งน้ำมันใช้ได้ไม่สะดุดไม่กระตุกเวลาไต่รอบขึ้นไม่สะดุดกระตุกเลยส่วนเกียร์
อ่า
ด้วยความที่ว่าในยุคนี้เกียร์เขาอาจจะไม่ได้ตอบสนองเลยเหมือนรถรุ่นใหม่ๆที่ kick down ปุ๊บไปปั้งอย่างนั้นเลย
อ่า
ก็คือเวลาลงเนี่ยบางทีในบางจังหวะเราอยู่รอบเกียร์สูงๆรถพวกนี้บางทีมันลงให้แค่เกียร์เดียว
อ่า
มันจะไม่ได้กระชากวุบลงไปเลยเหมือนพวกรถรุ่นใหม่ๆนะแต่ถ้าแนวเราขับในจังหวะที่เขา kick down ลงได้เขาก็จะลงให้เลย
อ่า
ก็ยังถือว่าใช้งานได้ปกตินะจากที่ผมขับนะผมบอกเลยว่ามันใช้งานได้ปกติแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเซอร์ไพรส์มากว่ามันหูกระชับแน่นเลยอ่ะแล้วก็ไม่มีเสียงกูกักด้วยแล้วมันยังเป็น
อ่า อ่า
feel ที่แบบเบนซ์แท้ๆนุ่มๆหนึบๆนิ่งๆอ่ะ
อ่า
แล้วสิ่งที่ผมว่าแบบ มันย้อนแย้งกับปีรถนะ คือปีรถค่อนข้างลึก แต่ผมว่าพวกยางซีลขอบประตูเขาอะ
อ่า เออ
ดีมาก
เออ
เพราะมันเงียบมากจริง
เงียบ
อยากให้ผู้ชมแบบมาลองขับเลย บอกเลยว่าเงียบจริงเงียบมาก
เงียบ
เหลือเชื่อ
<laughs> รถปีใหม่ๆอายเรื่องความเงียบอะ
บอกเลยว่าเหลือเชื่อ ใช่
ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาด เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า W124 นะครับคันนี้เป็น Code B
ครับผม
และต้องบอกว่ายังเป็นตัวนอกสเปคอังกฤษนะครับ
ใช่ฮะ
มีซันรูฟเบาะผ้าระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดหัวหมอนใช้ได้
ครับ ใช่
ทุกอย่างใช้ได้แต่แค่ติดแก๊ส
ครับผม
สำหรับคนที่รับได้ว่าอยากจะประหยัดน้ำมันและอยากได้รถ rare item แบบนี้เอาไปเลยนะครับ
ครับ ใช่ฮะ
คันที่แล้วผมบอกว่าปิดไวมากสภาพนี้ราคานี้
ครับ
109,000 บาทปิดไวแน่นอน
ครับผม
โอเคไหม 109,000
ต้องบอกว่าหาไม่ได้แน่นอนในตลาดราคานี้
สายไหมผมการันตีเลย
ใช่ฮะ
ว่าสายไหมและ 109,000 บาทของผม 1 ขายตามสภาพและไม่ลดราคาเลย
ครับผม
ใครพร้อมจบราคานี้ค่อยโทรผมบอกเลยไม่เกินคืนนี้แน่นอน
แน่นอนฮะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ